กราบขอบคุณโลกนี้นะคะ ที่สร้างสิ่งนี้มา ฟองเยอะมาก มันเปิดไปถึงผมถึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีตรงไหนให้ติคือมันดีมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ น้ำหวานก็จะมาป้ายยาของถูกและดีค่ะ ก็จะมีเป็นของใช้ส่วนตัวบ้างนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องสำอางบ้าง รวมๆแล้วเนี่ยก็มี 7 อย่างเลยนะคะ แต่ว่าก่อนไปดูคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำหวานด้วยนะคะ มาดูที่ของชิ้นแรกกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นโฟมล้างหน้าผักค่ะ Super Veggie Tox นะคะ ขวดนี้นะคะน้ำหวานซื้อมา 290 บาทค่ะ แต่จะบอกว่าคุณภาพของน้องเขาเนี่ยคือมันแบบเกินราคาไปมาก เป็น cleanser ก็ได้ หรือว่าเป็นโฟมล้างหน้าก็ได้นะคะ น้ำหวานเลือกเป็นสูตรสีเขียวนะคะ เป็นสูตรผิวผสม ก็คือใช้อันนี้นะคะ หมดไป 3 ขวดแล้วอะแล้วก็ยังไม่เคยรู้สึกว่ามีโฟมล้างหน้าไหนที่แบบมันจะดีเท่านี้มาก่อน คือตัวเนื้อของน้องเขาเนี่ยจะคล้ายๆเจลนะคะ มีความแน่นหนืด กดใช้นิดเดียวอะก็คือพอแล้ว ที่สำคัญนะคะ เขาเหมาะกับทุกสภาพผิวด้วย ก็คือดีมาก มาให้คะแนนของน้องกันนะคะ น้ำหวานให้ตัวนี้นะคะ 9 เต็ม 10 ค่ะ คือน้องเขาฟองเยอะมาก มันเปิดไปถึงผมถึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็สำหรับคนที่ชอบฟองเยอะๆนะคะ ก็คิดว่าอาจจะชอบค่ะตัวนี้ ต่อไปค่ะชิ้นที่ 2 คือ Body Oil ของ Neutrogena ค่ะเดี๋ยวน้ำหวานซื้อมา 490 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีโปรซื้อ 1 แถม 1 ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำหวานมีปัญหาแบบว่าผิวไหม้จนเป็นแบบนี้เลย แล้วก็คือต้องใช้ Bodycare นะคะ ตามที่หมอสั่งเท่านั้น แต่ว่าของพวกนั้นเนี่ยมันราคาสูง ก็เลยไปอ่านเจอตัวนี้ค่ะ แล้วพอได้ลองซื้อมาใช้แล้วก็แบบ คือเขาไม่เหมือน body oil ทั่วไปอะมันสามารถทาเพียวๆได้เลย เอาไปผสมกับโลชั่นแล้วก็ทาก็ได้ ทาแล้วมันไม่มันจนเกินไป น้ำหวานจะให้ 8 เต็ม 10 ค่ะ น้ำหวานเนี่ยชอบเป็นคนที่ใช้โลชั่นหรือว่า body oil ที่มันมีกลิ่นหอม แต่ตัวนี้เนี่ยเขา oil น้ำมันอะแต่ว่าสำหรับใครที่ชอบไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำหอมก็อาจจะชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะ ต่อไปชิ้นที่ 3 ค่ะ ตัวนี้นะคะคือรองพื้นลันค่ะ น้ำหวานซื้อมา 790 บาทนะคะ มันอาจจะไม่ได้ถูกมาก แต่ว่าคุณภาพเขาเกินล้านเลยค่ะ เป็นรองพื้นปกปิดเกลี่ยง่าย เนื้อแน่น แถมมีกันแดดในตัวด้วยนะคะ รอยสิวต่างๆ นี่คือแทบไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะคะ แล้วน้องเขาก็มี cushion ด้วยนะคะ ที่แบบใช้ดีเหมือนกันเลย ในแบรนด์นี้เนี่ยน้ำหวานก็ใช้แป้งของเขาด้วยนะคะ แป้งลันเหมือนกัน ถ้าใครไม่เคยลองก็ลองดูนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ให้คะแนนน้องรันนะคะ8เต็ม10ค่ะ คือเฉดสีของน้องเขาเนี่ยมันยังน้อยไปหน่อย สีผิวน้ำหวานเนี่ยต้องใช้เบอร์ 1 กับ 2 ผสมกันนะคะ มันทำให้เราต้องซื้อเพิ่มมากขึ้นเป็น 2 ชิ้นมันก็แพงขึ้น ต่อไปชิ้นที่ 4 ค่ะ เป็นคอนซีลเลอร์ของศรีจันทร์ค่ะ ซื้อมา 199 บาท หวานคิดว่าในราคาเท่านี้เนี่ย คือคุณภาพเขาไม่ได้แย่เลยนะคะ แล้วก็ดีด้วย คือที่ซื้อมาเนี่ยก็เพราะว่าคอนซีลเลอร์เก่าหมดแล้ว แล้วคือตอนนั้นอ่ะไม่มีตังค์ซื้อ ก็เลยแบบไปเห็นน้องตัวนี้ก็คือสุ่มหยิบมาแล้วคือว่าเอามาใช้อ่ะ คือมันก็เลิศอ่ะ ปกปิดได้นะคะ กลบรอยคล้ำได้ในระดับหนึ่ง คืออันที่ถูกๆที่เคยซื้อมาค่ะ คือมันไม่กลบเลย ไม่ติดผิวเลย ให้คะแนนของน้องศรีจันทร์นะคะ น้ำหวานให้8เต็ม10ค่ะ หักตรงเบอร์ที่ขาวที่สุดของน้องเขาเนี่ยก็คือมันยังไม่ขาวเท่าไหร่ ต่อไปค่ะชิ้นที่5ลิปโรแมนนะคะ น้ำหวานซื้อมา 329 บาทค่ะ แล้วคือมันดีทุกรุ่น น้ำหวานใช้รุ่น Zero Velvet Tint นะคะ เป็นรุ่นที่มีความ matte แต่ไม่แห้งติดปากไปเลย ทาแล้วปากดูไม่แห้งนะคะ เม็ดสีนี่แบบแน่นเอียด เนื้อก็แน่น ให้คะแนนน้องโรแมนนะคะ 10 เต็ม 10 ค่ะ ไม่หักตรงไหนเลย เพราะว่ามันไม่มีตรงไหนให้ติ คือมันดีมาก ต่อไปค่ะ อย่างที่ 6 ครีมบำรุงหน้าไฮยาบูสเตอร์นะคะ อันนี้นะคะน้ำหวานซื้อมาแบบกล่องใน 1 กล่องเนี่ยเขามี 10 ซองคือตกแล้วเนี่ยก็อันละประมาณ 30 บาท ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะเขาคือตัวกอบกู้ผิวหน้าของน้ำหวานเลยนะ แล้วตัวนี้เขาคือฉ่ำน้ำแบบเน้นๆ คือใช้ตอนกลางคืนนะคะ ตื่นเช้ามาก็คือเห็นผลเลย น้ำหวานเห็นว่าเขาอะต้องใช้คู่กับวิตามินซีของเขาใช่ไหม ใช้คู่กันแล้วมันแบบมันเลิศมัน perfect อะขนาดยังไม่ใช้ยังรู้สึกว่าดีมากเลยอะเนื้อครีมของเขาจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ทาปุ๊บไม่ถึง 5 วิอะคือซึมเข้าไปกับหน้าแล้ว กราบขอบคุณโลกนี้นะคะ ที่สร้างสิ่งนี้มา ให้คะแนนน้องครีมตัวนี้นะคะ 10 10 ค่ะ 10 เต็ม 10 อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่ไม่รู้ว่าจะหักตรงไหนดี คือมันดีไปหมด อย่างที่ 7 นะคะ อย่างสุดท้าย Bifesta Cleansing Milky Liquid นะคะ ราคา 199 บาท เป็นที่ลบเครื่องสำอางนะคะ แบบน้ำนมข้าวของ Bifesta เนี่ยเขาจะมี cleansing หลายแบบใช่ไหม เป็นทั้งแบบแผ่นแบบน้ำแบบบลามอะไรอย่างนี้นะคะ แต่น้ำหวานเนี่ยใช้แบบเนื้อน้ำนมนะคะ พอรู้สึกว่ามัน ลดการเสียดสีได้มากไม่ต้องใช้สำลีเลย ใช้งานง่ายแล้วก็ล้างออกง่ายด้วยนะคะ ไม่มีสีไม่มีน้ำหอม แอลกอฮอล์พาราเบนก็ไม่มีด้วยค่ะ ให้คะแนนน้องคนนี้นะคะ8เต็ม10ค่ะ มันแสบตาทุกครั้งที่ใช้เลยอ่ะก็เลยหักคะแนนตรงนี้ไปนิดนึงนะคะ แต่รู้สึกว่ารวมๆก็ถือว่าดีเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะไม่มีสปอนเซอร์ใด ๆ เลย แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวของน้ำหวานนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน